จากต้นไผ่ไปหา คือลักษณะว่า แต่ก่อนนี่ข้อยจมอยู่ลังกา จมมันก็สิบ่จมแบบนี้ดอก โอ้ก็หนัก
โอ้โห นี่ครับ เหตุการณ์รถแบคโฮจมน้ำครับ
โอ้ย120ขนาดนี้มัน200ว่า200ก็ได้
SANYsy215c
จมมันก็บ่จมแบบนี้ จมมันจมไอ้ตีนมันซื่อ บ่รถวิ่ง
ติดลมนะครับ ติดลมอยู่ที่แม่น้ำมูลบ้านโจด ตำบลปะเคียบ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์
ใช่ ถากถากออกถากออก
นี่ครับ เห็นสภาพแล้ว
เนี่ย มันเป็นหยัง
จมตั้งแต่
แต่
ช่วงกลางดึก
นี่ข่อยไปวิ่งแต่อยู่
นะครับ
ลังกาแล้ว
ของคืนวันที่ 11 พฤษภาคม
บ่ฮู้
65 อยู่ท่านี้เลยครับ จะมาทำการบุกเบิกนะครับ เคลียร์พื้นที่ เพื่อเปิดบ่อทรายครับ แต่ว่าจังหวะเดินลง จะข้ามขึ้นเนินนะครับ
แต่ยานั่นเลย
ไปพลาดครับ
มีต้นไม้มีต้น ยา
โอ้
อย่ามาขุดไก่เลย
เสียงไฟยัง ระบบยังรวนอยู่เลยครับ
มันลาก
นี่ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก กองเกิงน่าจะไปหมดแล้วครับ น้ำท่วม
พ่วงตัวนี้ กันไว้หลายเติบ เฮ็ดใส่ข้างๆ แล้วขุดอยู่แล้ว ผมเบี่ยง เฮ็ดถนนใหม่ดินเอามาเฮ็ด ตัวนี้กันไว้สัก2-3 เมตร
ร่องรอยการตะกุยครับ
เบี่ยงเบี่ยงรถออกมา
ตะกุยตัวเองไม่ขึ้น
มันสั่นรถ
มีเหล็กมีอะไรมาลองด้วย
ต้นไม้เวลาดึง ต้องเอาดินซุ่มนี้มากัน
นี่ครับ หน้าจอยังโชว์อยู่เลย
กั้นแล้วก็เอาเครื่อง คูโบต้ามาดูดให้มันแห้ง ต่อตรงเปล่าแลน
นี่ครับห้องเก๋ง น้ำท่วมหน้าจอยังโชว์อยู่ ตอนนี้รอรถแบคโฮอีกคันนะครับ รถของทีมงานนี่แหละ จะเข้ามาทำการ ปิดน้ำนะครับ ปิดคันคูทั้งสองข้างแล้วก็ สูบน้ำออก ให้เห็น ตัวตนนะครับว่า ข้างล่างนั้นเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รอช่างศูนย์ด้วยช่างศูนย์กำลังเดินทางมา สั้นๆครับผม